สวัสดีทุกท่านครับจากคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้พาเพื่อนๆทุกท่านไปทำการถอดล้อแม่เหล็กจานไฟของ Honda GX 150 ตัวที่อยู่ฝั่งทางด้านขวานั่นเองนะครับทุกท่านในคลิปนี้เข้ามาอีกแล้วนะครับตัวที่อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับในตระกูล G เหมือนกันเลยนะครับทุกท่านในตระกูล G เหมือนกันเลยแต่ G ที่ว่านี้บ่แม่น G ซอนบ่แม่น G ลีดเด้อนะครับแต่เป็น G 200นะครับก็คือเครื่องสูบน้ำ Honda G 200นั่นเองที่รับเข้ามาใหม่นะครับทุกท่าน เพราะว่านะครับช่วงนี้เป็นฤดูทำนานะครับก็จะมีการสูบน้ำออกนะครับเพราะว่าไปหว่านข้าวแล้วน้ำท่วมข้าวบ้างละนะครับหรือว่ากลัวว่าภัยแล้งจะมาจะต้องสูบน้ำใส่นาใส่ข้าวนะครับช่วงนี้ก็นะครับก็เลยมีการนำเครื่องสูบน้ำมาทำการซ่อมแซมแก้ไขบ่อยนะครับแล้วก็เริ่มจะเยอะขึ้นนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับไอตระกูล G เนี่ย ตระกูล G นะครับเป็นเครื่องยนต์ทองขาวนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะ G เฉยๆเนี่ยเป็นทองขาวนะถ้าเป็น GX นะครับถึงจะเป็น CI นะครับ CDI ก็มี2 CDI อีก CDI คอยนอก CDI คอยในอีกนะครับทุกท่านอ่ะก็ว่ากันไปนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นเมื่อกี้นะครับวิธีการถอดน็อต ล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับของ G 150 ไปแล้วนะครับซึ่งนะครับเท่าที่ดูเห็นไหมนะครับ G 150ถอดง่ายนะเครื่องนี้นะครับในการที่เราถอดเนี่ยนะครับก็ถือว่าง่ายนะครับค้อนตีไม่กี่ทีก็ออกนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของ การดูดนะครับหรือว่าการเอาล้อแม่เหล็กจานไฟออกเพราะว่าล้อแม่เหล็กจานไฟเนี่ย มันจะเป็น taper นะครับมันจะล็อกกันแน่นนะครับทุกท่านล็อกกันแน่นไม่เท่าไหร่นะล็อกกันแน่นไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าล็อกด้วยสนิมนี่ล็อกด้วยน้องหนิมน้องหนิมเป็นคนล็อกเนี่ยโอ้โหงานเข้าเลยนะครับทุกท่านนี่นะครับเดี๋ยวจะถอดให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ลงคลิปไปแล้วนะครับเมื่อ น่าจะประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละนะครับ ทีนี้นะครับเครื่องตัว150นั้นผมยังไม่ได้ทำคลิปต่อก็ทิ้งอยู่นี่แหละนะครับเพราะว่า ตัวนี้ผมซื้อเอาแล้วลูกค้าไม่ซ่อมนะครับส่วน G 200นี้นำเข้ามาใหม่นะครับทุกท่านนะตัวนี้จะซ่อมนะครับทุกท่านนะครับทีนี้นะครับก็วิธีการเอาออกนะครับในตัว G 150ผมก็จะกระแทกแบบนี้นะครับกระแทกไปพอแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันก็หลุดนะครับตีไม่กี่ทีมันก็หลุดนะครับทุกท่านนะ นะครับแต่ว่าเรามาดูเครื่องยนต์ตัวนี้กันนะครับตัว G 200นะครับที่รับงานเข้ามาใหม่นะ ทีนี้พอรับงานเข้ามาเนี่ยนะครับจากตัว G 200ตัวนี้นะครับรับแจ้งเข้ามาว่าร้อนแล้วดับ ร้อนแล้วดับนะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะ แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าคำว่าร้อนแล้วดับหรือว่าใช้ไปนานๆแล้วมันดับซึ่งสองอาการนี้คล้ายกันแต่เป็นอยู่นะครับคนละจุดเลยนะครับ อาการแรกนะครับก็คือร้อนแล้วดับเพราะว่าไม่ใช่ร้อนแล้วดับนะครับสตาร์ทนานแล้วมันดับเพราะว่าน้ำมันลงไม่ทันลงไม่พอนะครับน้ำมันลงไม่พอแน่ๆนะครับถ้าหากว่า ถังอุดตันหรือว่าฝาถังเป็นสนิมฝาถังอุดตันกรองอุดตันนะครับแต่ว่าที่แน่ๆนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้สามารถดึงเครื่องให้หมุนได้นะครับถ้าดึงเครื่องหมุนได้ก็ลูกสูบไม่ติดนะครับแต่ว่าคำว่าลูกสูบไม่ติดไม่ได้หมายความว่าแหวนมันจะไม่หักไม่ได้หมายความว่าปลอกสูบมันจะไม่ลายนะครับอันนี้ก็แค่การตรวจเช็คเบื้องต้นว่ามันหมุนได้นะครับนี่เรามาดูตรงนี้นะครับดูเลยนะครับว่าสภาพนะครับสภาพฝาถังเป็นแบบนี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะครับ เพื่อนๆคิดว่าภายในตัวเครื่องมันจะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าถังน้ำมันเป็นขนาดนี้นะครับนั่นหมายความว่ามันต้องทิ้งไว้นะครับ ต้องทิ้งไว้ประมาณนี้แหละ5 ปีขึ้นละมั้งนะครับทุกท่านนี่สภาพภายในถังน้ำมันเป็นอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะเอาได้หรือเปล่าเทน้ำมันลงไปมันจะไหลมันจะรั่วมันจะซึมหรือเปล่าอันนี้ก็คอยมาว่ากันต่อไปในอนาคตนะครับทุกท่าน นะครับหน้าที่ของเราตอนนี้นะครับก็คือไล่ทำการตรวจเช็คให้เครื่องมันติดนั่นเองนะครับทุกท่านนะตอนนี้นะครับก็มีบูสองตัวเด้อนี่เด้ออยู่ถังน้ำมันครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับเช็คแล้วเราจะถอดถังน้ำมันออกมาถอดมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะทำการตรวจเช็คไฟหัวเทียนนะครับว่าไฟหัวเทียนมาไหมแต่ที่แน่ๆถอดออกมาปั๊บก็เจอเลยเครื่องหลวมชัดเจนนะครับทุกท่านกรณีแบบนี้นะครับขี้เขม่าเป็นก้อนแบบนี้นะครับยังไงก็เครื่องหลวมกินน้ำมันเครื่องอยู่แล้วนะครับทุกท่านควนไหลทวนทวนผู้ละผมว่าเดี๋ยวนี้นะครับเครื่องตัวนี้นะ และที่สำคัญทิ้งไว้นานๆนะครับตรงนี้มีคราบน้ำให้เห็นชัดเจนนะแต่ด้วย คุณภาพของกล้องแล้วไม่สามารถตรวจจับความชื้นของน้ำได้นะครับแต่ผมเห็นเป็นไอน้ำนะครับทุกท่านนะเอานะครับเราก็ได้ทำการดึงเช็คแล้วนะครับว่าไฟมาไหมนะครับไฟไม่มานั่นเองนะครับทุกท่านนี่แหละนะครับงานจะเข้าผมก็ตอนนี้แหละนะครับตอนไฟไม่มานี่แหละนะครับถ้าไฟมาผมไม่คิดหนักเลยนะ ถ้าไฟมาเราจะได้ไปทำอย่างอื่นไงแต่ถ้าไฟไม่มานะครับ ไฟไม่มาเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกันกับร้อนดับด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งของอาการร้อนดับก็คือเรื่องของวาล์วชิดวาล์วยันนะครับเวลาร้อนแล้ววาล์วมันยันนะครับอันนี้ก็ร้อนดับได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะเอานะครับในเคสนี้นะครับขออนุญาตยกยอดไปเลยนะครับก็คือ การถอดน็อตตรงนี้นะครับน็อตมูเล่หรือว่าน็อตเพลาข้อเหวี่ยงน็อตจานไฟเนี่ย ถอดไม่ออก นะครับประเด็นแรกเลยก็คือถอดไม่ออก ทั้งที่นะครับผมก็ได้คัดล็อกเหมือนกับตัว G150 นะก็คัดล็อกสอดล็อกเหมือนกันแล้วก็ตีเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ตีไม่ออกบอกตรงๆนะครับนี่ก็คืองานมันไม่ได้กินหมูเสมอไปนะครับงานมันไม่ได้ง่ายเสมอไปนะครับทุกท่านในเคสนี้การถอดน็อตนะครับการถอดน็อตผมใช้บล็อกลมยิงหมดลมไป5ถังนะครับ5ถังนะปั๊มเต็มๆแล้วก็ยิงปั๊มเต็มๆแล้วก็ยิงนะครับทุกท่านนะประมาณ5ถังนะครับทุกท่านน็อต คลายออกมานะครับพอคลายออกมาแล้วปัญหาอีกต่อมาก็คือการดูดล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับไม่ว่านะครับจะใช้วิธีการเคาะกระแทกมันก็ไม่ออกนะครับใช้ตัวดูดเนี่ยตัวที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยดูดขอบนอกนะครับมันก็ไม่ออกอยู่ดีนะครับทุกท่านนี่แหละนะครับปัญหามันเกิดเนื่องจากทิ้งไว้นานนะครับเป็นสนิมเพื่อนๆได้หลายท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยล้อแม่เหล็กจานไฟตรงที่มันเป็น taper มันไม่เป็นสนิมอันนี้ไม่ใช่นะน้ำมันซึมเข้าฝั่งทางร่องริมนะครับทุกท่านนะครับสุดท้ายนะครับเวลาเราดูดเนี่ยดูดขอบนอกเนี่ยโอ้ดูสภาพน็อตเลยนะครับอันนี้ก็คือน็อตที่ผมใช้ดูดนะครับเวลาเราดูดขอบนอกมันดูดไม่ออกนะครับเพราะว่าขอบนอกมันโก่งมานะครับตรงกลางมันไม่ออกนะครับสุดท้ายก็ต้องมาใช้ตัวดูดจานไฟนะครับของ กลุ่ม Exciter M/R15 นะครับใช้ในการดูดออกเนี่ยนะครับ ในขณะที่ทั้งบล็อกลมทั้งกระแทกนะครับถึงจะออกมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะว่ากว่าที่ผมจะออกมาได้นั้นมันยากมันง่ายแค่ไหนนะครับทุกท่านนะเดี๋ยวจะคลายน็อตออกมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับผมอยากจะทำเครื่องทองขาวเพราะว่าผมอยากจะเก็บลงใน นี่แหละในโซเชียลนะครับเพราะว่าโซเชียลมันก็เปรียบเสมือนหนังสือเล่มใหญ่เล่มหนึ่งนะครับเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ เราจะได้เก็บความรู้ตรงนี้ไว้ให้ช่างรุ่นน้องๆได้ดูกันเพราะว่าต่อไปมันจะไม่มีแล้วในเครื่องทองขาวนะครับทุกท่านนะครับก็เลยอยากจะทำคลิปพวกนี้มา สื่อให้น้องๆช่างรุ่นใหม่ได้ดูกันนะครับว่าทองขาวเป็นยังไงตั้งยังไงนะครับในคลิปหน้า มีการตั้งทองขาวอย่างแน่นอนนะครับในคลิปนี้ดูวิธีการถอดก่อนนะครับทุกท่านนะครับนี่ก็คือหน้าตาของทองขาวที่อยู่ภายในตัวเครื่องนะครับซึ่งถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าๆนะครับผมก็ไม่ได้ทำนานแล้วในตระกูล Y80 นะผมก็เคยทำอยู่ในตระกูล C รุ่นเก่าๆนะครับผมก็จำได้อยู่แต่ว่าไม่ได้ทำมาหลายสิบปีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะทำให้ไฟออกได้ไหมนะครับอันนี้หน้าทองขาวเห็นไหมสกปรกมากขึ้นเกลือเลยนะครับทุกท่านนี่แหละนะครับเครื่องยนต์ทองขาวนะครับนี่เห็นไหมหน้าทองขาวที่มันสัมผัสกันนะครับ มันจะขึ้นเกลือแบบนี้นะครับถ้าขึ้นเกลือแบบนี้นะครับเกิดการอาร์คไฟลงกาวในลักษณะแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ไฟมันไม่ออกหัวเทียนนะครับหน้าที่ของทองขาวนะครับคืออะไรก็คือทำหน้าที่เหมือน pressure coil ในรถมอไซค์ของเรานั่นแหละนะครับเป็นตัว ออกคำสั่งให้คอยจ่ายกระแสไฟไปยังหัวเทียนนั่นเองนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อยากจะสื่อสารให้เพื่อนๆได้รู้ว่าการที่เราจะถอดล้อแม่เหล็กจานไฟเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับการที่เราจะนำเครื่องสูบน้ำเครื่องหนึ่งมาซ่อมทุกวันนี้เอาไปเปรียบเทียบกับซื้อ นะครับกับซื้อใหม่เลยอันไหนจะคุ้มค่ากว่ากันก็ให้เพื่อนๆพิจารณาเอานะครับเพราะว่าเครื่องสูบน้ำทุกวันนี้นะครับราคาประมาณไม่ถึง 2,000 หรือว่า 2,000 กว่าๆนะครับสามารถใช้งานได้หลายปีนะครับถ้าหากว่านำมาเทียบกับการซ่อมแซมเนี่ยราคามันเท่าๆกันเลยนะครับทุกท่านก็เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับทุกท่านแต่นะครับเครื่องยนต์พวกนี้ถ้าหากว่าเราซ่อมเนี่ยมันก็ใช้งานได้นานเหมือนกันนะเพราะว่าเครื่องพวกนี้นะครับสเปคมันได้นะครับคุณภาพมันดีกว่านะครับการออกแบบมาดีกว่า ของรุ่นใหม่ๆอย่างแน่นอนนะครับเอานะครับคลิปนี้ผมก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปทำการปรับตั้งทองขาวของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ G200 ครับทุกท่าน